โอ้โหพี่น้องดูผักขะแยงของน้าเล็กฮะ งามมากๆเลย เนี่ย ปลูกใส่ ถังน้ำเนี่ยนะ ข้างในก็ใส่ดินไว้ด้วยฮะเราปลูกเหมือนปลูกบัวนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมา ขยายพันธุ์ ก็คือ ย้ายปลูกอีกที่หนึ่ง นี่ฮะ ย้ายบางส่วนมาปลูกก็คือเป็นการขยายนั่นเอง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้น้าเล็กจะมา ปลูกขยายพันธุ์ต้นผักขะแยงหรือว่าผักนางออม บางทีอาจจะเรียกว่าผักอีออมหรือผักกระแยงนะก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเป็นผักที่มี รสชาติอร่อยนะแล้วก็มีกลิ่นหอมถือว่าสุดยอดเลยบางคนก็บอกว่าเหม็นบางคนก็บอกว่าหอมก็แล้วแต่นะแต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของสารอาหารที่อยู่ในนี้นะโอ้โหวิตามินซีสูงมากนะ วิตามิน เอ ก็สูง นะ แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะใครกินบ่อยๆเนี่ยจะไม่เป็นมะเร็งนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะ เป็นผักที่อยู่ในธรรมชาติเป็นผักปลอดสารนะอยู่ตามท้องไร่ท้องนา สำหรับต้นนี้น้าเล็กก็ เอามาจาก จังหวัดสุรินทร์นะตั้งแต่เมื่อประมาณสักสองปีที่แล้วก็มาปลูกใส่กระถางอย่างนี้แหละฮะ ก็สวยงามนะ จนน้าเล็กสามารถที่จะเอาไป ขยายลงใน ตามบ่อของโรงพยาบาลนะ ตอนนี้ในบ่อของโรงพยาบาลมีผักขะแยงแล้วฮะนะ เนี่ย เราก็ ขยายไปนะปลูกขยายไปเรื่อยๆนะ กินไม่กินไม่เป็นไรเรา ขยายไปเพิ่มปริมาณไป เผื่อว่าคนที่เขา ต้องการกินนะเขามาเห็นเขาก็สามารถที่จะเก็บไปกินได้ หรือว่าบางคน อยากจะเรียนรู้วิธีของการขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ยังไงปลูกยังไงนะ บรรยากาศที่จะปลูกปลูกแบบไหน เพราะบางทีเวลาเราทำแกงอ่อมเนี่ยนะถ้าคนอีสานเนี่ยแกงอ่อมอยากจะได้ใส่ผักขะแยงเนี่ย มันไม่มีหรอกฮะนะไปหาซื้อตามท้องตลาดเนี่ยโอ้โห เดินทั่วตลาด อาจจะมีบ้างแต่ว่า อาจจะไม่ทันคนอื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้น มันเป็นผักอะไรง่ายๆที่เราสามารถปลูกกินเองได้นะใครที่ ได้รับ เอ่อไปซื้อ ลาบซื้ออะไรมีแถมมา เนี่ยมีผักอย่างเงี้ย เรากินไม่หมดเราก็สามารถที่จะเอาก้าน เสียบชำไว้ในน้ำเกิดได้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะขยายพันธุ์กันยังไง
นี่ฮะก็เป็นผักขะแยงนาแท้ๆเลยนะนะ กลิ่นนี้หอมมากๆเนี่ยพอมาเลี้ยงในนี้มันก็จะ ใบสวยงามนะ แล้วที่สำคัญถ้าเราอยากจะให้มัน ยืดอายุการใช้งานหรือว่าให้อายุมันยืนยาว เราต้องขยันตัดนะ เพราะถ้าปล่อยให้เขาออกดอกเขาก็จะ ทิ้งตัวนะ นะทิ้งตัวไปแล้วก็ ตายไป นะ แต่ถ้ายังเหลือรากเหลือโคนที่มันยังไม่ตายมันก็อาจจะรองอกอีกนะ เนี่ย เนี่ยต้นของเขาเห็นไหม รากเยอะเลยเนี่ยเราก็จะเด็ดเอาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนั้นเลยจะไม่ให้มันช้ำก็จะใช้กรรไกรเนี่ย ตัดอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ เราสามารถที่จะเอาไป เสียบไว้เลยเนี่ยเสียบลงดินเลยเนี่ย เนี่ย ปลูกร่วมกับบัวได้นะปลูกเหมือนปลูกบัวเนี่ยเนี่ย ง่ายๆ ก็เลือกเอา ต้นที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยนะ จะได้แข็งแรง น้าเล็กทำอะไรไม่ค่อยยุ่งยากแล้วทำง่ายๆนะ เนี่ย เห็นไหมฮะรากยาวเฟื้อยเลย เดี๋ยวรากเขาก็ ไปหาอาหารนะลงดิน นะเนี่ย เลี้ยงผักขะแยงต้อง ระวังเรื่องของหอยนะถ้าพวกหอย ที่เป็นหอยเชอรี่เนี่ยหมดนะฮะนะ ไม่เหลือ เขากินหมด หอยเชอรี่มันกินไม่เลือกฮะนะ อะไรมันก็กิน นะ ใบไม้กินทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นหอย หอยขมเลี้ยงได้นะหอยขม มันไม่กิน ไอ้ใบไม้เท่าไหร่ นี่โอ้โหนะรากยาว ดึงยาก นะก็จิ้มลงไปแล้วก็เหมือนเราดำนานี่แหละฮะใครเคยดำนาเนี่ยทำง่ายๆ จิ้มลงไปในโคลนนะ แล้วก็ค่อยๆขยายพันธุ์กันไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนี้มีวางขายนะ ขาย เป็น กระถางละยี่สิบบาทอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะนี่ฮะ ก็ จัดการปลูกเรียบร้อยง่ายๆนะ สำคัญคือพวกนี้ต้องโดนแดดนะต้องอยู่กลางแดด นะถ้าจะเลี้ยงในร่มนะ ไม่ไหวฮะนะ ไม่โต หรือว่าโตก็แบบ ลำต้นอ่อน เลื้อยมันเลื้อยหาแสงอ่ะ ไม่แข็งแรง นี่แหละนะ เราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะ หรือถ้าเราจะเก็บไปใช้นะเก็บไปไว้ใช้เนี่ยเราก็สามารถตัดเอาได้เลย แล้วเอาไป ตากแดดตากลมไว้ ก็สามารถใช้ เป็นการถนอมอาหารได้นะเก็บไว้ใช้นานได้ นะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ พามาชมวิธีการ ปลูกขยายพันธุ์ผักขะแยงแบบง่ายๆสไตล์น้าเล็กครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ